Yes.
อุ้ยน่ากลัวมากตกใจ
สวัสดีครับ พบกับน้องภูผาในสวนรักษาวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษวันนี้ผมจะมาเรียนเรื่อง Toy แปลว่าของเล่น
ของเล่นชอบไหม
ชอบที่สุดในโลกเลย
ซื้อทุกวันของเล่น อ่ะ ไปดูคำศัพท์วันนี้ดูซิ มีคำว่าอะไรบ้างครับ
มีคำว่า Toy doll kite balloon
อีกรอบค่ะ แปลด้วย
Toy ของเล่น doll ตุ๊กตา kite ว่าว balloon ลูกโป่ง
ตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตา
Car รถยนต์ robot หุ่นยนต์ โยโย่ลูกดิ่ง bike จักรยาน
อ่ะทีนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันแล้วนะครับ จับดินสอไว้นะครับ
ตึ๊บ
อ่ะ เราเคยเรียนประโยคคำถามแล้วนะครับ What is this? นี่คืออะไรจำได้ไหมคะ เคยอ่านในหนังสือภาษาอังกฤษของพี่ตะวันจำได้ไหม
จำได้
อ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแปลนะคะ
ขึ้นใจเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นน้องผาอ่านประโยคคำถาม อ่านประโยคคำตอบ แล้วก็อ่าน choice ทั้งหมดแล้วค่อยตอบนะครับ
โอเคครับ
อ่ะเริ่มจากข้อที่หนึ่ง
What is this? This is a
A
A balloon B bike C ball.
อ่ะต่อไปเลือก this is a อ่านซ้ำอีกรอบ
This is a balloon.
อ่ะ balloon
กากบาท
กากบาทเดี๋ยวค่อยกลับมาเขียนก็ได้ค่ะอ่ะไปข้อที่สอง
What is this? This is a
A
A kite B doll C knife.
คำตอบคือ this is a
Doll.
This is a doll.
What is this? This is a
A
A bike B rice C white.
อ่ะคำตอบคือ this is a น้องผาต้องอ่านประโยคคำตอบอี
Bike.
กรอบ
This is a bike แปลว่ารถจักรยาน
อ่ะอ่านแล้วค่อยกาครับ
What is this? This is a
A
A train B robot C yo-yo. Robot. This is a robot.
โอเค
What is this? This is a A knife B rice C kite. This is a kite. What is this? This is a A train B rice C white.
This is a train.
Train โอเค วันนี้ในหมวดของเล่นนะคะคำศัพท์ เมื่อวานในหมวด action จำได้ไหมคะ
นะครับ
อ่ะทบทวนหมวด action ดิ มีคำว่าอะไรบ้างคะเมื่อวาน
Run, eat, walk, sleep, read, dream.
เริ่มสำลัก
Fit, swim.
วันนี้ไง swim ใช่ไหมวันนี้
ลูกหมาตกน้ำลูกหมาตกน้
โอเคหัวเราะอะไรเนี่ย
ำ